สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งในเกม siren blood curse นะคะ ใน part ที่ 3 นั่นเองค่ะ ยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เลือกเลย โอ้โห part นี้เนี่ยเป็นเด็กซะด้วย ลองเข้าไปดูกันดีกว่า
Are you kidding me?
เธอล้อเล่นใช่ไหม
No, you have it
จะให้ฉันไปสวดมนต์เนี่ยนะ ไม่ใช่นะ คุณเข้าใจผิดแล้ว
Just
เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
I swear
หุบปากไปเลยนะ
useless.
เดี๋ยวฉันจะตามหาเธอเอง สองคนนี้นะคะ สองผัวเมียก็จะไปตามหาลูก ไปแอบไปหาที่แอบที่ดีๆ เดี๋ยวฉันจะตามหาเธอ โอเค
I promise I'll come and find you.
ฉันสัญญาว่าฉันจะตามหาเธอ
Boogeyman.
ไม่โบกี้แมนไม่มีจริง
They don't exist.
พ่อกับแม่บอกว่ามันไม่มีตัวตน นะคะ ก็กลายเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ siren blood curse นั่นเอง เนื้อเรื่องนี้นะคะ ก็เรารับบทเป็นเบลล่านะคะ เบลล่ามอนโร ก็คือไอเด็กคนเมื่อกี้นั่นแหละ โอ้โห หาทางออกจากไอไซก้า hospital นะคะโอ้โห
What should I do?
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโรงพยาบาลร้างนะคะ โอ้ยเหมือนได้ยินเสียงชิบิโตะด้วย ข้างนอกนี้เลย ไหนลองดูดีกว่า ไอตัวนี้มันสามารถดูได้ไหม เออได้ มีตัวหนึ่งอยู่แถวนี้แน่ มีตัวหนึ่งกำลังเขียนอะไรอยู่ มีข้างล่างด้วย โอ้โหตัวนี้กำลังทำอะไรเนี่ยฉันกำลังจะกิน M150 โอ้ดูเหมือนใกล้ๆนี้นะคะ จะมีอยู่ตัวหนึ่งนั่นเอง มา ปิดกัน โอเค เราสามารถดูแผนที่ได้นะคะ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปใช้บันได B นะคะ นั่นก็คือบันไดที่อยู่ใกล้ๆนี้นี่เอง เพื่อลงไปที่ชั้น1ไปเขาว่าไงเราก็ว่าตามนะ ค่อยๆเปิดประตู โอ้โห ไฟฉายซะสว่างขนาดนี้ โอ้โห ตึบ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 โอ้โห ดูตรงนี้สิคะ โอ้โหไหนดูดิ เฮ้ย <laughs> จะเอายาอะไรดีคะ เชิญคุณ zbing รับยาที่ช่อง2ด้วยนะคะ ไม่สนใจละ ลงบันไดอย่างเดียว โอ้โห เสียงหัวเราะ โอ้โห ตอนนี้เราลงมาที่ชั้น2แล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราไปที่บันได C นะคะ เพื่อที่จะลงไปสู่ชั้นใต้ดินนั่นเอง บันได C เหรอ อยู่ไหนอะอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะคะ ไหนดูสิ บันได C เอ๊ะสักครู่ ถ้าเราเดินตรงไป เราต้องเข้าห้องซ้ายมือนะคะ แล้วก็ วนไปตรงนั้น โอ้โห โอเค ไป ชวบ เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหย แม่มา โอ้ เดี๋ยวเราสามารถผ่านตรงนี้ได้นะคะ รอเวลาก่อน โอเค วิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดประตู เปิดประตู อุ้ย อุ้ย เหมือนมันตามมาด้วยอ่ะ อุ้ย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  วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย เมื่อกี้ได้ยินเหมือนแบบ โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรา เบี่ยงเบนความสนใจจากชิบิโตะนะคะ แล้วก็อะไรนะ ใช้บันไดซีนะคะ เพื่อที่จะลงไปชั้นใต้ดิน ใช้บันไดซีเหรอ อันนี้ใช่ไหม เบี่ยงเบนความสนใจ โอเค อุ้ยแสดงว่าชิบิโตะต้องอยู่แถวนี้แน่เลย อยู่แถวนี้ แล้วก็เราต้องไปไอจุด2จุดตรงนั้นนะคะ โอเค แล้วก็ไปที่อันที่3 อันที่3คืออันใกล้ๆเรานี่แหละ มา ไป แวบ แวบ โอ้โหย อันนี้เปิดได้ปะวะ เอา สวยละ เปิดไม่ได้ เราต้องไปหาทางลงทางอื่นนะคะ ฮัลโหล โอ้โหย ได้ยินเสียง อุ้ย อู้ โอ้ เมื่อไหร่จะเลิกงานสักทีนะ รู้สึกมันจะไปแล้ว โอเค อุ้ย ตรงนี้มีลิฟต์ด้วย กดลิฟต์ ว้าว อุ้ย ค่อยๆค่อยๆเดินไปค่อยๆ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 อุ้ย ทำไมต้องหัวเราะ อุ้ย โอเค จริงๆเราต้องลงไปชั้นใต้ดินไม่ใช่เหรอ อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ เดี๋ยวนะ ทำ quest เสร็จเฉย โอเค ตอนนี้นะคะ เราต้องไปที่ reception นั่นก็คือห้องข้างหน้า ประตูข้างหน้าเรานี่เอง เงียบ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  เบาๆเบาๆหน่อย อือหือ หาขี้ เราต้องหาขี้นะคะเพื่อนๆ หากุญแจนะคะ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย กุญแจโอ้โหยให้ตายเหอะแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่ากุญแจอยู่ข้างล่างจะได้ไม่ขึ้นมา โอเคตอนนี้เราต้องไปหากุญแจนะคะใกล้ๆกับ อะไรวะ อินสโดมโน โอเคเราลงไปก่อน โอ้โหแล้วไอ้เจนะมันจะเห็นเราไหมเนี่ย สักครู่ ชั้นนี้ปะ ชั้นนี้ไหม เอออยู่ตรงนั้น อยู่ที่ห้องที่2นะคะโอเค ห้องที่1อุ้ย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  เฮ้ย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  กุญแจ เจอกุญแจแล้ว โอ้โหเมื่อกี้จอยสั่นแบบยิกยิกอะ มีอะไรไหมเนี่ย โอเครู้แต่ว่ามีที่ซ่อนเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ พลิกกุญแจ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ้ย เมื่อกี้มีเลือดอะ นี่เลย ตัวดี ใครน่ะ นั่นใครน่ะ เหมือนฉันจะได้ยินเสียงใครนะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่ โอ้โห โอเค มันไปละมันไปละ โอเคมันไปละ โอเค โอ้ย เราต้องขึ้นไปชั้นบน ต้องขึ้นไปชั้นบน เราต้องขึ้นไปชั้นบน สุดยอดเลย ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว ฮึบ เปิดได้แล้วฮะ มารยาทดี ปิดด้วย โอเค ตอนนี้เรามาที่ห้อง โอ้โห เดี๋ยวนะ พ่อกับแม่อยู่ไหน แม่ฮะพ่อฮะอยู่ไหนโอ้โหเขารู้กันทั้งบางแล้ว เบลล่า ฮะ นั่นใครน่ะเบลล่า เบลล่า ฉันหาเธอเจอแล้ว ไม่ เฮ้ย ตอนนี้ให้เราหนีนะคะ หนีไปที่ชั้นใต้ดิน หนีไปที่ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน ลงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เขาบอกว่า ให้เราเบี่ยงเบนความสนใจ จากห้องคิทเช่นนะคะ ห้องครัวนั่นเอง ห้องข้างหน้าเรานะคะ เบี่ยงเบน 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 เปิดได้ปะวะ อุ้ย เปิดไม่ได้ เบี่ยงเบนความสนใจ เบี่ยงเบนยังไงอะ หาของก่อน อุ๊ยเมื่อกี้เจอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เราต้องเข้าประตูนี้ เดี๋ยว มันเห็นไหมอะ ฮึบ อุ้ย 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 ยังไง เฮ้ย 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 โอ้ ไอตัวเมื่อกี้มันตกใจเสียงแล้วมันก็มองเราไม่เห็นเว้ย มานี่เบลล่า โอ้ยมือสั่นเลย ไม่ โอ้โห หัวเป็นชนะตุด้วย อุ้ยมือสั่นเลยทุกคน เฮ้ยขอเวลาพักหายใจสักครู่นะคะ โอ้ยตอนนี้เราหนีออกมาได้แล้วนะคะ หาที่หลบเร็ว นั่นมัน แม่นี่ แม่ แม่หนูมาแล้วแม่ นั่นเบลล่าเหรอ ฉันเนี่ยแหละ โอ้ my god โอ้โหบาดเจ็บ มานี่เบบี้ไม่ต้องอาย โอ้โหเล่นเกมนี้แล้วมือสั่นอะ เรื่องจริงเลย โอ้โห โอ้
Hey!
เฮ้ยคุณ What's up yo เป็นไรเปล่า
You okay?
เป็นไรไหมครับ โอ้โห มองนมมีไฟด้วย
宮子さん。
มิยาโกะ
ご自分のお役目をお忘れですか。
เธอลืมหน้าที่ของเธอแล้วเหรอ
いや、離せ。
ไม่ ปล่อยฉันนะ
Get your hands off of her!
เอามือออกจากเธอนะ
また邪魔する気か。
แกจะสร้างปัญหาอีกแล้วเหรอ
Wait.
เดี๋ยว นะ
You were part of that ritual.
That girl is cursed,
นายคือคนที่อยู่ในพิธีกรรมนี่
you know.
เธอต้อง คำสาปคุณรู้ไหม
She needs to be sacrificed.
เธอต้องได้รับการบูชายัน นี่แน่ ตีซะแรงเลย
私は生贄なんかじゃない。
ฉันจะไม่ชาบูชาบูอะไรทั้งนั้น
運命に抗ってみますか。
เธอหนีโชคชะตาตัวเองไม่ได้หรอก
ご自由に。
หล่อเหลือเกิน นี่
早く連れてけ。
ฉันจะไปกับคุณนะคะ ใจง่ายมาก ใช้ร่างกายเปลือง ตอนนี้เรารับบทเป็นฮาวาดนะคะ โอเค ให้หนีไปกับมิยาโกะนั่นเอง ไป โอเค ตอนนี้เขาก็สอนเรานะคะ บอกว่าเราสามารถที่จะเรียกให้เขาไป แล้วก็เรียกให้เขารอได้นะคะ ไหนลอง
そこいて。
わかった。
รออยู่นี่นะ
ああ。
ทำไมเนี่ย
ついてきて。
ตามฉันมา มา ให้มันได้อย่างงี้ดิ ดูแผนที่ก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราต้องไปที่ เวท อ๋อ นี่ สีน้ำเงินนะคะ โอ้โห วนไกลไปปะเนี่ย เราต้องวนไปทางนั้นก่อนเพื่อที่จะหาบันไดขึ้น โอเค ตรงไป จ้ะ โก โอ้โห โอเค โอเค แกมองฉันอยู่นะ โอเค ค่อยๆเดินมานะเมียโกะ ฮึบ ตอนนี้นะคะ เราต้องตามหาอาวุธก่อนนะ อุ๊ย ดูเหมือนตรงนั้นมีบ้านด้วย ฮึบ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เหมือนมีใครอยู่แถวนี้เลยอะโห ตรงนั้นหนึ่ง ข้างหน้าอีกหนึ่ง ข้างหน้าสอง สาม สี่ โอ้โห ข้างหน้าสี่ตัว ไม่ไหวอะ เดี๋ยวนะ ดูแผนที่แป๊บ เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่า อ้อมไปฝั่งนั้น มีไอรอนเกตอยู่นะ ไป ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีเยอะนะคะ ไม่ไหวละ โอ้ยมันตามมาแล้ว ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ เอา มิยาโกะ เฮ้ยอย่าทำลายมิยาโกะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนต่อยแน่นอน ต่อยแน่นอน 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 อุ้ยนี่ไง ต่อยเลย ต่อยเลยอย่าทำลายมิยาโกะ มิยาโกะไม่ช่วยเลยนะ ไม่ช่วยเลยหรือ โอ้ ต้องต่อยเป็นจังหวะนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย
助かったの？
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วดูเหมือนตรงนี้จะปีนต้นไม้ได้นะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ มิยาโกะไปไหนแล้วอะ มิยาโกะอยู่ไหนแล้ว อ้าวทำไมมิยาโกะเราอยู่ข้างล่างอะ ดูเหมือนว่ามิยาโกะจะปีนขึ้นมาไม่ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาให้เราไปหาอาวุธนะคะ ที่บ้านเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อน อ๋อตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยโอเค เดินอ้อมตรงนี้ไป โอ้โห ฮึบโอ้ หนทางมันอีกยาวไกล ดูเหมือนตรงนี้จะลงไปได้นะ ฮึบ โอ้ กระโดดก็กระโดดตัวตรงเกิน ฮึบ โอ้โห ตรงนี้มีทางกั้นอยู่เนี่ย โอเค เดินกันไปเรื่อยๆนะ ถังนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย Pick up axe เฮ้ย เจอแล้วเว้ยอาวุธ ตอนนี้เราเจออาวุธแหละอุ้ย เยอะไปไหม เยอะไปไหม ไม่ไหวมั้ง เยอะไปอ่ะ โอเค สู้ก็สู้วะ เอา นี่เนี่ย ได้ละโอเค โอ้โหอีกตัวหนึ่ง ฮึบ โอ้โห เอามัน อุ้ยแกอุ้ย นี่เนี่ย โอ้โห โอเค ตอนนี้เรา ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เอ้ยนั่นมันมิยาโกะนี่ ไอ้ป้า เอ้ยนี่ไอ้ป้านี่ โอ้ เรียบร้อย มิยาโกะ โอ้ยทำไมมันนานจังเลยอะ ตอนนี้เราต้องไป น็อกทรีเดี๋ยวนะ ให้ไปล้ม ต้นไม้เหรอ แล้วก็ ให้พามิยาโกะออกไปจากที่นี่นะคะ ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมี iron gate อยู่ โอเคไป มิยาโกะ เดี๋ยวนะมิยาโกะฉันหาทางไปก่อน อึบ ตามมาทางนี้แหละ ฉันคิดว่าทางนี้น่าจะถูกนะ ฮึบ โอ้โห โอ้โห เหนื่อยจังเลยนะการทำงานวันนี้เนี่ยนี่เนี่ยเหนื่อยแล้ว ปีนตรงนี้ได้ไหมปีนได้นะคะโอเคเราเจอกับประตูแล้ว แล้วไงต่อ ดูเหมือนว่ามันจะเก่ามากนะเราต้องหาอาวุธเรามีแล้วเนี่ยอาวุธ นี่ นี่ นี่นะ โอเคเรียบร้อย ดูเหมือนว่าทางนี่ โอ้โหเดินตรงไปก็ถึงแล้วนะคะ ไป น็อกต้นไม้ตรงไปอย่างเดียวเลย ฮึบโอ้โห ค่อยๆลง ดูเหมือนแถวนี้เนี่ยโอ้ยตรงนั้นมีชาวนาอยู่คนนึงนะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมิยาโกะค่อยๆนะ ตามมาอยู่ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าตรงนี้นี่ สุดยอดมาก มีอาวุธแล้วไม่ต้องกลัวเมื่อกี้เล่นเป็นเด็กนี่กลัวนะคะ โอ้โหดูเหมือนตรงนี้มีอะไรเนี่ย หูยตรงนี้มีอาวุธเต็มเลย เปลี่ยนดีกว่าเอาไอ้โต้ มิยาโกะขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว โอเคเรามาถูกทางแล้ว เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอีโต้เรียบร้อยแล้ว นี่ไงล้มต้นไม้นี่ ฮึบ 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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
これで向こうへ。
มิยาโกะโดนทำลายมิยาโกะ มิยาโกะโดนทำลาย นี่เนี่ยอีโต้นี่เนี่ยอีโต้นี่เนี่ยป้าเอ้ย ป้านี่ ไป เออ มิยาโกะ ไปกันเถอะ
あいつらの気配が消えた。
ฉันคิดว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะ โอ้โหมิยาโกะก้มก้ม ก้มก้ม เรียบร้อยโอ้โห ทางโคตรเขาวงกต สุดยอดนะคะผ่านเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห ฮะ นั่นมันอะไรน่ะ เอา ไอ้เจนี่มาโผล่ที่ นี่ได้ไงอะ
What am I doing here?
ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Please, God,
ได้โปรดพระเจ้า
tell me what I must do next.
ช่วยบอกฉันทีฉันควรทำอะไรต่อไป โอ้โหมือสั่น โอ้โห ปวดหัว โอ้ฟิน
そんな、
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้ก็ต้องมาถึง
まさかここまでとは。ん？
ฮะ
また外国人か。
ชาวต่างชาติงั้นเหรอ โอ้ยิงทำไมเนี่ย โอ้โห ต่อไปเนี่ยเราต้องรับบทเป็นพ่อมันแน่เลยนะคะ
No!
โอ้โห episode ต่อไป
Get away from me, son of a bitch!
หยุดนะ อย่าทำอะไรฉัน
Crazy?
But this is a matter of life and death, after all.
โอ้โห มีผีเสื้อด้วย ฉาก love scene นี่เนี่ยยิงแน่นอน
Is anyone there?
ช่วยด้วยมีใครอยู่ในนั้นไหม โอ้โห จบไปแล้วนะคะสำหรับ episode ที่ 3 นั่นเอง episode นี้ที่ยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วย ยังไง episode หน้าจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย